ฮัลโหลสวัสดีครับ เอ้ยทำไมขึ้นหน้านี้ กดนะครับผมออกจากลิฟต์ ถ่ายรูปสิ่งแปลกปลอมนะครับแล้วก็ กลับไปที่ลิฟต์นะครับแล้วก็ไปถึงชั้น0แล้วก็ออกจากออฟฟิศนี้ ตอนนี้คือชั้น9นะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่9ชั้นเขย่าขวัญนะครับ เราต้องไปชั้น0ให้ได้ ถ่ายรูปยังไงอ่ะ อุ๊ย ฮะ เดี๋ยว เดี๋ยว อ๋อคลิกขวานะครับคลิกขวาถ่ายรูปโอเค อันนี้คือปกติหรือเปล่าครับ ทุกอย่างดูโอเคนะครับใช่ไหมครับคุณพี่สวัสดีครับ วิจอฟ้านี่ไม่ปกตินะครับ <laughs> ผมว่าปกตินะแบบนี้อันตะเกียเราไม่ได้ถ่ายรูปเพราะว่างงครับยังไม่รู้วิธีเล่นเลย โอเคผมว่าอันนี้ใช่เรากลับไปเลยดีกว่า มาชั้น8นะครับ ใช่ไหม อุ้ย ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับ เฮ้ยชั้น8จริง เดี๋ยวตะกี้เราไม่ได้จำอะไรไว้บ้างนะ มี อุ้ยกล้องวงจร มันหันตามเราเหรอครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจแฮะเฮ้ยผมลืมสังเกตเอาใหม่ มีถังน้ำนะครับกล้องวงจรหันตามเหรอ คุณพี่ยังอยู่ที่เดิมนะครับ 20% เหมือนเดิม ทุกอย่างยังดู ผมไม่แน่ใจกล้องวงจรเนี่ยเหมือนจะไม่เราถ่ายไปเลยก่อนแล้วกัน ก็กด space bar นะครับโอเค อาจจะผิดอาจจะกลับไปชั้น9ที่เดิม <laughs> หรือเปล่า จังหวะปิดเปิดลิฟต์นี่มันช่างแบบว่า นั่นไง เฮ้ยเนี่ยแต่กล้องวงจรไม่มีจริง คือยังไงอะผมต้องถ่ายทุกอันเลยเหรอ ดูนะ กล้องวงจรนะครับเมื่อกี้ นี้มี5ฝั่งนี้มี5มีเท่ากันนะครับ5 2 1รูปคล้ายๆกันชั้น9นี่คือทุกอย่างปกติดีนะครับ นี่คือชั้นที่ปกติ จำไว้นะครับ ไปกลับไป จะจำไว้พอมาเล่นเองแล้วกดดันนะครับ มา ชั้น8ยังไม่ถึงไหนเลย โอ้ยลิฟต์เนาะเอา ทำไมเรากลับมาชั้น9ที่เดิมอ่ะ What เราทำอะไรผิดอะไรไม่ปกติครับ <laughs> แล้วทีนี้ผมจะรู้ได้ไงว่าอะไรปกติอะไรไม่ปกติอ่ะ คอมไม่เปิด What อ๋อเดินชนก็มีเสียงน้ำ โอ้โห นาฬิกานะครับตอนกี่โมงวะ บ่ายโมงแล้วกันฟอ9เพดานผนังก็ ปกติ นี่ก็ปกตินะครับ จอ 20% เหมือนเดิมใช่ไหมครับคุณพี่ โอเคปกตินะ ผมว่านี้ปกติละอันเมื่อกี้เราแค่ พลาดอะไรไปไม่รู้เอาใหม่กลับไปครับ มาแล้วครับชั้น8ชั้นนี้แหละ มีประเด็นแน่นอน แต่ว่ามันจะอะไรนะ <laughs> มันจะอะไรกันนะ เช็คก่อนครับเสียงอะไรอ่ะ เหมือนผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้เลยอ่ะเฮ้ยนี่ มีหนอนอยู่ในน้ำโหกินได้ไงเนี่ยอันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ผมไปต่อได้เลยใช่ไหม ไปดูนะครับ ชั้น8นะจะไปเป็นชั้น7หรือเปล่า อ๋อ off all นะครับก็คือทั้งหมดที่แปลกปลอม เฮ้ยชั้น7ว่ะ อยู่ตรงนี้ถ่ายได้ไหมอุ้ยตกใจหมด นะครับผม นะครับโอเคครับ มีอย่างอื่นอีกไหม เราต้องเดินหาจริงเหรอเนี่ยน่าจะหมดแล้วนะน่าจะมีแค่นี้หรือเปล่า เฮ้ยใครมาเอาตัวคุณพี่ทำอะไรเนี่ย ไหวไหมครับ โอ้จะช่วยฝั่งนี้หรือฝั่งนี้ดี โอเคน่าจะมีแค่นี้นะ ไปครับ ขนลุก ชั้น6มาครับชวบ ชวบชวบ ขอดูก่อน โอเคนะตอนนี้ยังโอเคอยู่นะครับ แล้วเราก็จะเริ่มหลอนว่าอะไรถูกอะไรผิด ผมดูฝั่งนี้ก่อน5 2 1เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็5ก็รูปนี้เหมือนเดิม ตู้นี้ก็ชนก็ยังมีเสียงนะครับ นาฬิกาเหมือนเดิมครับ คุณพี่ ไม่มีอะไรแปลกใช่ไหมครับ บอกผมที 20% เหมือนเดิม พอไม่แปลกนี่แหละมันแบบว่า ผมว่าน่าจะไม่มีอะไรนะ พอไม่แปลกแล้วมัน ไม่ใช่อ่ะ ถ้าแปลกก็จะดี ผมว่าน่าจะไม่มีอะไรไปครับ ขอเถอะชั้น5นะ ชั้น5ไปครับลงลิฟต์กัน อุ้ย อุ้ยอันนี้ upside down เลยนะครับถ่ายทุกอย่างที่แปลก1นะครับ1ทำไมเราต้องมาถ่ายรูปอะไรแบบนี้ด้วย2นะครับโอเค แล้วก็3ถูกต้อง ครบหรือยัง เราจะได้ออกไปจากที่นี่สักทีอย่างนี้นี่ต้องถ่ายไหมครับ ถ่ายให้หมดเลยแล้วกัน เนาะ เพื่อความชัวร์ครับ เดี๋ยวมันจะเล่นตุกติกเรา โอเคน่าจะครบแล้วครับ ต่อไปชั้น4นะ ขอร้องล่ะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย4จริงเอาวะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> คุณ พี่ทำอะไรครับ เฮ้ยพี่ใจเย็นก่อน มัน เข้าใจครับผมเข้าใจ เฮ้ยแต่พี่อย่าทำร้ายตัวเองแบบนั้นเลยมันอาจจะเครียดเรื่องงานนะครับ แต่ว่า อย่าทำแบบนั้นเลยนะครับไปละใจคอไม่ดีเลย ยิ่งลงใกล้ๆเนี่ยไม่ดีเลย3ปะ มีอันเดียวปะเมื่อกี้อะ ตื่นเต้นมาก กลัวตอบผิด แล้วเราไป9เลยใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ ไว้ ทำไมมีเสียงแล้วก็ มีประตูด้วยอ่ะ เราต้องเข้าเหรอเขาให้ถ่ายรูปนี่ ไม่เข้าเลยครับอย่านะอย่าทำอะไรแปลกๆนะผมไปแล้วนะ ทำไมมีดนตรีเล้าหรือไม่รู้ละไปละ ชั้น2ชั้น2ขอชั้น2 ถ้าจะผิดพลาดอะไร เอาว่ะ เอาจริงดีนะไม่เข้าไปอ่ะ มันน่าเข้าอยู่นะเมื่อกี้ <laughs> เอาอีกแล้ว มันดูไม่มีอะไรแปลกเลยอะ โทรศัพท์เหรอ โทรศัพท์อันนี้วางแบบนี้เหรอครับ ก่อนหน้านี้ เหมือนทุกอันจะวางเป็น ระเบียบนะครับ อุ้ย มันเดินชนนี่อีกแล้วตกใจเสียงน้ำนี่แหละคุณพี่ยังปกติใช่ไหมครับ 20% เหมือนเดิม คุณพี่โอเคนะยังสุขภาพดีอยู่นะครับ ผมว่า เนี่ยโทรศัพท์มันเขาวางกันแบบนี้อันนี้แปลกๆถ่ายไว้ก่อน ถ่ายแล้วจะมีผลหรือเปล่าไปดูกันเฮ้ย ขอชั้นหนึ่งใช่ไหมมันต้องไปให้ถึงชั้นศูนย์นะครับแล้วก็ออกจากที่นี่ เฮ้ย อุ้ยชั้นหนึ่งจริง เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไม่แต่นี้มันเอ๊ะ แต่ก็วงจรนี้อีกแล้วครับ นี่ถ่ายเลย ถ่ายเลย เอาสรุป อันนี้มันวางแบบนี้เหรอครับไม่รู้แฮะถ่ายไว้ก่อน เอาแล้วเราผ่านได้ไงอ่ะเฮ้ยโดนหลอกไปเนี่ย นี่มีกล้องวงจร ปกติไม่มีกล้องวงจรนะครับ โอ้แบบว่าต้องคอยจับตาดูทุกระเบียบนิ้ว ไม่ไหวแล้วไปก่อนนะครับ เจอกันนะครับคุณน้า ไปแล้วนะ ไปชั้นศูนย์แล้วนะครับ ผมขอออกจากที่นี่ก่อนนะ เฮ้ย ศูนย์หรือยัง เฮ้ยศูนย์จริง เดี๋ยวนะ บอกว่าชั้นศูนย์แล้วก็ออกจากออฟฟิศ ทำไมรอบนี้มันไม่แอะแอะแล้วใช่ไหมครับ ผมออกได้เลยใช่ไหม <laughs> เพราะว่าชั้นศูนย์แล้วออก เหรอ ผมโดนหลอกปะเนี่ย ไปครับผม เอาแล้วนะ เอา โอเคจบจริง <laughs> ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับไว้เจอกันใหม่ในเกมหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ